อู้ มาครับ ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง
มันขึ้นมากับ
ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรนะ ขนองสระครับผม มันขึ้นมากับขนองสระครับ
โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยไหม
โอ้ พี่ เบ็ดจนงออ่ะ
พอดี
แต่กระดองมาก็เลย
ของผมใหญ่กว่านี้เด็
เอาไหม ผมพาไปทำ
ไม่ มันเล็กไป เล็ก
โอ้ น้อยไป ประมาณเซนหนึ่งอะ ประมาณเซนหนึ่ง
เอาตลับเมตรไหม
มันเล็กไป
อันนี้จะทำอะไรกินพี่
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดปลาไหล
ตอนที่แรกไม่อะไรเลย พอแต่อันนี้
เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งเลย
มันเริ่มขยาย
ใหญ่กว่านี้นิดนึง ถ้ามันเล็กมันจะเละ
เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง
เวลาเราผัด
เส้นหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณข้อ
พี่เคยเห็น ผมสี่
นั่นแหละ ระวังมือ
ได้อยู่
เว้ย นี่ก็จะผัดเผ็ดปลาไหลครับ ปลาไหลตัวใหญ่มากเลยดู
ไม่เกิน 5 ปี เหลือแต่แบกออกหมดเหลือแต่
ดูเออ
เจียวอากาศโต
สุดจัดเลยพี่น้อง
อารมณ์ยุ่มน่าจะไม่ได้มันใหญ่เท่าไหร่ ทุกคนครับ
มันจะปวดไง
วาสนามี 100 100 คนจะมีแค่สองคนที่กระดองไม่เน่า มีแค่สองคน
มีคน
ทำทุกอย่าง
มีคนหนึ่งที่จะบอกว่า
ฮะ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง แม่เขาจ้างพี่มาเป็นพ่อครัวเด็ก
ว่ามันฉีดมันมะกอก
พี่มาวันแรกก็ฝนตกเลยไง
เอาซิลิโคนแล้วตัวยี่ห้อดีๆ
ใช่
อันนี้
หลอดละ 6,000 เลย
อันนี้มันใส่ยาเร่งกล้ามเลย
บอ อาทิตย์ละเบอร์ยาเร่งกล้ามของตราอะไรนะ
อู้ ดูหัววะ
น้ำมันมะกอก
นู่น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  อันนั้นอยู่นู่น
ไอ้โก้เอ้ย อะไรเอ้ย นี่จุ่มเนี่ยก็
เข็ดฟันเลย
เขาฉีดคนละสองคนใส่สี่เข็มคนเดียว
นะ อันนี้ก็จากเชฟไหนเนี่ย
เส้นใหญ่ด้วย ท่านโก้ยาวด้วย
เชฟบิด
เชฟบิด
ที่มันจุนพ่อ
ง่ายไหม
แล้วมึงรู้จักไล่เข็มอ่ะ
แล้ว
ต้องอาจารย์ฉีดมันทำแบบพวกอาจารย์ใหญ่
เอ็มเนาะ ไอพี่เอ็ม ตามนี้
เอาละครับ สับเป็นตอนแล้ว นี่จะคั่วก่อนบอก
มีร้อยศพ
ฮะ
อย่างแรกเราต้องคั่วน้ำให้มันร้อนก่อนนะ
เพิ่งว่าใช่ไหม
พี่ดูตะหลิวดิ ตะหลิวได้มาจากไหนเนี่ย
เจอกับกล้องบ้านตู
ไม้มาจากพม่า
พม่า
ไม้มะริด
ไม้อะไรนะ
ไม้มะริด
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 ไม้มะขามเหรอ
ฮะ
ไม้มะขาม
ไม้มะริด
วันนี้ก็อยู่กับพี่ปานน้ำซิงนะ เดี๋ยวจะให้ฝากแม่มอส ฝากแม่มอสหนะครับ มอสนะ
อู้ เที่ยงแล้ว
นี่สวัสดี
เฮ้ย สมองระเบิดตับ
โอ้ย ยังไม่สุก ใจเย็น
อันนี้เนาะ ซอยจุเนาะ
เออ ซอยจุซะหน่อยดิ
วันนี้เรามาดูเชฟครับ
ไหนน้ำจิ้ม ทำซอยจุหน่อย
ยายสนได้ไร
มาเอานิ้วโป้งกลางไว้ นิ้วโป้งกลางไว้ จริงๆ ไอ้ตัวน่ะอยู่ทีมมันจริงๆ อ่ะ มันไม่ค่อยรั่ว มันอยู่นี่รั่วหมดเลย
ครับ นี่ก็เชฟ
มันอยู่นี่ไม่รั่วสักที
ตัวมา
อยู่นั่นมีแต่เด็กน้อยเนาะ
นี่มีแนะนำ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกนะครับ วัตถุดิบหรือว่าเครื่องปรุงที่เราจะใช้ก็มีขาดไม่ได้ก็คือปลาไหลนะ เพราะว่าเราจะผัดเผ็ดปลาไหล
ใช่ไหม
จะซูมเข้าในรูจมูกเลย
เออ ไม่เห็นดิ ผมใช้กล้องไว้
อ๋อ
ระบาย
แล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยนี่
มีอะไรมั่งเครื่องเทศเนี่ย
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ที่พูดไม่มีนะ มีแต่ใบมะกรูดอย่างเดียวนี่ แล้วก็อันนี้
ติ้งมาติ้ง
มะ อะไรนะ
ทำไมพี่ต้องใส่
พริกไทย
เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ตาไง
พริกไทยดำ พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อน
แล้วก็ใบเนี้ย ซอย ใส่น้ำมาล้างก่อน
นี่ครับ โดยเชฟ
ร้อยศพ
เชฟร้อยศพ สุดใดนี่ เชฟร้อยศพ ไปกินแล้วสัน อ๋อ เชฟ เร็วๆ หน่อย เขาหิวแล้วเด้
อย่าไปเข้ามา มันได้เป็นนาทีหรอก เออ เราพูดก็ได้
เมื่อกี้ที่เราเอาลองให้
เออ มาอะไรเนาะ เฉพาะแต่เรื่องการมาโชว์มาแต่ที ทิ้งไว้ไม่ต้องพูดก็ได้ บางทีเราทำเอง
มึงอย่าถ่ายเยอะวะ
พวกรถทำอะไรไม่เป็นเลย ไอ้มันถามไม่เคย ไม่เคยใส่เลย
นี่ครับ อาจารย์สมก็วันนี้ไม่รู้เป็นไรครับ ดูครับ
อ่ะ คั่วเลย โอ้ คั่วอะไรครับ
แต่คนเป็นปกติครับ
ไอ้เนี่ยน้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมันงา
น้ำมันงา
งาจากออสเตรเลีย
เห็นเถ้าแก่ผมใส่เสื้อไม่ได้เลย ดูไปใส่ตามเถ้าแก่ผมครับ
นี่ครับ เครื่องครัวก็ใส่ไปเลย
พริกไทยนิดนึง
เห็นเราเอาเถ้าแก่มา
เอาเหลือนิดนึง
เรื่องหน้าปลาเนี่ยมันคือปลาเจ้า อยากน่ารักมากเลย เอามาเทศ
เมื่อคืนข้าไม่ได้
ข้าจะคุยกันก็อีกอย่างหนึ่ง
อย่างเงี้ย ไปนู่นแล้วมันก็เลยไหลไปนู่นเลย
ไงอ่ะ มันต้องสุกก่อน เอาไงก็สนใจอยู่
ไป
ให้มันเหลืองก่อน
มันสุก มันสุกตอนนู้นแหละ
ใส่ไป ใส่เลย
แล้วก็ใส่เลย มันไม่มีใครมายุ่งเลย
ใส่แล้วครับ
สุดท้ายนะ อันต่อไป ตัดสินเนาะ
ปลาไหล ปลาไหลพี่น้อง
เอาไปเอ็กซ์ วันนี้เมนูยังไงครับ
ผมอยู่ในรถ
ได้ โอเค
นี่ครับ เรามาดูว่า
โพสต์ไว้เป็นส่วนตัวแล้วนะ เอาลงแล้วเด้ แต่ยังไม่ได้เปิดสาธารณะนะ
ต้องคุยกันดีๆ อย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยวโดนยิงตาย ใครจะวิ่งลงให้ตายหาไม่ได้ ผมอ่ะ
กินไม่ได้หรอก ทำหน่อย เจ๊ทำหน่อย กินไม่ได้หรอก เจ๊ทำเขาได้เปล่า ทำเหมือนเขาได้เปล่าเมื่อกี้ เอาเส้นนี้ทำมาดูนะครับ
ไม่มี ใส่เหล้าไหมพี่
ใส่นิดนึง โอ้ กลิ่นเริ่มโชยมาแล้วพี่น้อง
บรรยากาศยามเที่ยงครับ
ใส่น้ำไป
เนี่ยเราก็อยู่ครบหน้าครบตา
ใส่นิดนึงวะ
พร้อมหน้าพร้อมตา ธรรมดาครับแม่มอส
เราใส่เหล้าจีนนะ
ก้าวหน้า เดี๋ยวก็จะเปิดช่องให้อยู่ ให้มันทำเอง เฮ้ย อย่าถอยหลังกันดิ เดินดีๆ
ทำไมพี่ไม่ใส่เหล้าปี
นี่ใส่น้ำแล้วครับ อีกสักพักก็จะใส่เครื่องครัวครับ
จะชุด เอาใส่เหล้า
เดี๋ยวมนุษย์ก่อน
โอ้ กินแต่ผัดเอ้ย
ใส่นิดนึง นิดนึง เดี๋ยว ใส่นิดนึง
ทำใจบุญพูดกินได้ เอางี้
เดี๋ยวครอบไปนิดนึง
ขั้นตอนต่อไปครอบ
ครอบไปนิดนึง
อดกินเลยบาดนี่ อะไรนะ
ตอนนี้อีกทำอะไรอะ
ถ่ายคลิปพี่แล้ว
อร่อยๆ ครับวันนี้
มีอะไรบ้างอ่ะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ใบมะกรูด
แล้วก็เนี่ย
ตีซอ เฮ้ย ตีซอ อะไรนะ
อันเนี้ยอะไรวะ
ตีโซด
พริกไทยอ่อน
อันนี้อะไร มะม่วง
ไอ้มะม่วงหิมพานต์ นี่พริก
นะ
เดี๋ยวใส่เครื่องก่อน
ใส่เครื่อง เอาเครื่องไหนพี่ เครื่องยันม่า รถหกล้อ รถไถ
ขอเป็นผมมันเร็วแล้วกัน
โอ้ ของน้องนนท์เลย
เนี่ย สายมาทำเป็นจวดนะ ทำสายมาปรุงอาหารเนี่ย
เนี่ย
ใส่เกียร์สามขึ้นบอกไม่ไหว อายเขาจะตาย อายมาก
อะไรกบเกลื่อนใช่ไหม
เรียนว่าเขาไม่รู้งั้นนี้ตัวเองไม่ใช่หรอก
ถ้าอยากรู้ว่าปลาไหลดำกันนะครับ ต้อง
อยากไม่ได้ไม่ไหวจริงอะ อายเขาไม่กล้าพูด
อย่า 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 อย่า
จริงๆ ผมใส่เกียร์สามออกตัวขึ้นตั้งแต่ไมคโครก็ได้ เห็นไหม เห็นไหม ครับหน่อยเขาดูแกได้
มันหอม
ไหนดีๆ มากกว่านี้ไหม
พอก่อน เดี๋ยวครอบไว้ก่อน ครอบไว้ก่อน ให้มันสุกก่อน
อย่างแรกอะ ลองให้มดขับดูอะ
วันจันทร์เนี่ยพี่
ขอโทษครับ โอเค ขอโทษครับ
วันจันทร์เนี่ยวันเนี้ย
ถ้าโรยกะทินิดหนึ่ง
มีไหม
ไม่ต้องใส่
เฮ้ย เป็นบริษัทเลย ไอ้ลูกน้องอะไรมาตัดเครื่องอะไร เปลืองน้ำมัน เวลาเติมน้ำมันก็เติมเอาแต่แกลลอนเติม
คิดว่าน้ำมันหลวงไง
เย้
เฮ้ย
เป็นไงพี่
แกกำลังคุยกับสารเมียอยู่มั้ง เล่นมากๆ โดนคมกันลง
เชฟเราแล้วก็เดินไปเดินมาครับ เดินจนไปเสอะแล้วครับ ดีแล้วแกมาพาได้กิน แกชอบกินปลาไหลแน่นอน
โอ้ เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวขอชิมนะฮะ
รสชาติเป็นไงพี่
อร่อยแล้ว พอดีแล้ว
ขาดอะไร
ขาดแต่
ขาดใจเหรอ
มันอร่อยนะ
อร่อยไหม
รอติดตามชมนะครับ ข้าวอร่อยไม่อร่อย
อยากฟังคำคมเวลาทำกับข้าวของเสี่ยนินครับ
คนไม่ใช่อ่ะ อยู่ใกล้แค่ไหนอ่ะ เขาก็ไม่มอง
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ